หยุดมองหาเลขเด็ดสักนาที แล้วก้มลงเช็คสีเสื้อที่คุณใส่อยู่ตอนนี้ให้ดีครับ เพราะวันนี้อาจเป็นวันที่คุณรวยที่สุด หรือน่าเสียดายที่สุด เพียงเพราะเศษผ้าที่สวมอยู่บนร่างกาย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมโชคลาภที่ควรจะเป็นของคุณถึงชอบเฉียดไปเฉียดมา หรือบางครั้งเงินที่กำลังจะเข้ามือกลับมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไปก่อนทุกทีคำตอบอาจไม่ใช่เพราะดวงคุณไม่ดี แต่มันเป็นเพราะคุณกำลังใส่สีขัดลาภที่เปรียบเสมือนกำแพงล่องหน กั้นพลังงานมหาศาลไม่ให้เข้าหาตัว วันนี้ผมจะมากางตำราให้เช็คกันชัดๆ แบบรายวันเกิด ใครที่กำลังใส่สีกาลกินีอยู่ ผมบอกเลยว่าต้องรีบแก้ด่วน ก่อนที่เข็มนาฬิกาจะเดินไปถึงเวลาประกาศผลรางวัล เพราะความรวยมันไม่รอคนที่ทำตัวเป็นฉนวนกั้นโชคครับ สำหรับชาววันจันทร์ คุณคือผู้ที่มีดวงชะตาผูกพันกับดวงจันทร์ ซึ่งเป็นตัวแทนของความอ่อนโยนและจินตนาการ แต่ในวันแห่งการเสี่ยงโชคแบบนี้ พลังงานของคุณจะค่อนข้างอ่อนไหวเป็นพิเศษ สีที่ห้ามใส่เด็ดขาดคือสีแดงครับ เพราะสีแดงคือธาตุไฟที่ร้อนแรงเกินไปสำหรับคุณ มันจะเข้ามาเผาผลาญเมตตามหานิยม ซึ่งเป็นเกราะคุ้มกันโชคลาภของคุณ เมื่อคุณใส่สีแดง ออร่ารอบตัวจะกลายเป็นสีที่ดุดันเกินจริง ทำให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภมองว่าคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่ใจร้อนและวู่วาม จนไม่พร้อมจะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ที่ต้องใช้สมาธิในการครอบครอง หากคุณต้องการเปลี่ยนดวงให้ปัง สีที่ต้องรีบหามาสวมใส่คือสีเขียวทุกเฉดครับ ตั้งแต่เขียวอ่อนไปจนถึงเขียวเข้ม เพราะสีเขียวคือสีแห่งความงอกเงย และเป็นสีที่ช่วยเหนี่ยวรั้งพลังงานเงินทอง ให้มาหยุดอยู่ที่ตัวคุณสำหรับคนวันจันทร์ สีเขียวจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็ก ที่คอยดูดซับโอกาสดีๆ และตัวเลขที่แม่นยำให้เข้ามาสู่การรับรู้ของคุณ ใครที่ใส่สีเขียวในวันหวยออก จะรู้สึกได้เลยว่า คนรอบข้างจะเมตตา หรือมักจะมีคนนำโชคลาภมาถึงที่ โดยไม่ต้องออกไปไขว่คว้าให้เหนื่อยแรง
ในทางจิตวิทยา การที่คนวันจันทร์เลี่ยงสีแดงมาใส่สีเขียว จะช่วยลดความตื่นเต้นที่ปนความวิตกกังวลลงได้ครับ เมื่อใจคุณนิ่ง พลังงานควอนตัมในการดึงดูดโชคลาภจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด คุณจะสังเกตได้ว่าวันที่ใส่สีเขียว คุณจะตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่ด้วยความมั่นใจ ไม่ลังเล ไม่เปลี่ยนใจไปมา
โชคลาภเดินผ่านหน้าไปแบบมองไม่เห็นคุณ เหมือนดวงชะตาโดนหมอกสีขาวปกคลุมจนมืดบอดครับ สีที่คนวันอังคารต้องใช้เพื่อดึงโชคใหญ่คือ สีชมพูหรือสีแดงครับ ฟังดูขัดกับวันจันทร์ใช่ไหมครับ แต่สำหรับวันอังคาร สีแดงคือสีแห่งสี หรือสีที่นำมาซึ่งเกียรติยศและทรัพย์สิน พลังงานของสีแดงจะไปกระตุ้นธาตุไฟในตัวนักสู้ของคุณ ให้กลายเป็นแรงดึงดูดมหาศาล ใครที่ใส่สีแดงหรือชมพูเข้มในวันหวยออก จะมีโอกาสได้รับโชคก้อนโตจากการเสี่ยงดวงแบบไม่คาดฝัน หรือมีเกณฑ์ถูกรางวัลต่อเนื่องหลายงวดซ้อน เพราะออร่าแห่งความเฮงมันแผ่ออกมาจนบังตาความโชคร้ายไปหมดสิ้น
การใส่สีที่ถูกโฉลกอย่างสีชมพู จะช่วยส่งเสริมให้คนวันอังคารมีความกล้าในทางที่ถูกต้องครับ โดยปกติชาววันอังคารมักจะตัดสินใจเร็วอยู่แล้ว แต่การมีสีมงคลมาเสริม จะช่วยเปลี่ยนความเร็วเป็นความแม่นยำ คุณจะเลือกซื้อเลขด้วยสัญชาตญาณที่ถูกต้อง พลังของสีเสื้อจะช่วยให้ใจของคุณเชื่อมต่อกับโชคลาภได้โดยตรง ทำให้การลุ้นผลหวยในบ่ายวันนั้น ไม่ใช่ความเครียด แต่เป็นความตื่นเต้นที่เต็มไปด้วยพลังงานบวก ซึ่งเป็นสภาวะที่โชคลาภชอบอาศัยอยู่มากที่สุด ประสบการณ์จากพี่เก่ง ชายหนุ่มวันอังคารที่ทำงานรับเหมา เล่าว่าปกติใส่แต่เสื้อช็อปสีขาวเทาหม่นๆ ซื้อหวยไม่เคยได้แม้แต่เลขท้าย งวดนั้นภรรยาบังคับให้เปลี่ยนมาใส่เสื้อยืดสีแดงสดไปเดินตลาด ผลปรากฏว่ามีแม่ค้าลอตเตอรี่เดินมาทักให้ช่วยซื้อเลขนามบัตรที่เขาทำตกไว้ พี่เก่งก็หยิบมาแบบไม่ได้คิดอะไร สรุปงวดนั้นถูกเลขท้ายสองตัวไปถึง ยี่สิบ ใบ พี่เก่งบอกว่าตั้งแต่ใส่สีแดงวันนั้น รู้สึกเหมือนตัวเองมีพลังดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้จริงๆ
ชาววันพุธกลางวัน ผู้มีดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารและสติปัญญา พลังงานของคุณคือความรวดเร็วและการปรับตัว แต่ในวันลุ้นโชคแบบนี้ สีที่เปรียบเสมือนยาพิษของคุณคือ สีชมพูครับ เพราะสีชมพูเป็นสีที่เป็นอริกับชาววันพุธกลางวันอย่างแรงในทางทักษา พลังของมันจะเข้าไปทำให้กระแสการรับรู้โชคลาภของคุณ ติดขัด คุณจะรู้สึกว่าการตัดสินใจเลือกเลขมันดูมัวหมองไปหมด หรือมักจะได้รับข้อมูลผิดๆ หรือเลขเคลื่อนจากความเป็นจริง สีชมพูจะดึงดูดพลังของการขัดแย้ง ทำให้แทนที่คุณจะได้รับทรัพย์ คุณกลับต้องไปเสียเวลากับเรื่องหยุมหยิม จนพลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย หากคุณอยากให้โชคพุ่งใส่จนตั้งตัวไม่ติด สีที่ต้องหามาใส่คือ สีเขียวหรือสีดำครับสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน สีเขียวคือสีประจำตัวที่ส่งเสริมพลังอำนาจ ส่วนสีดำคือสีที่ช่วยกักเก็บทรัพย์สิน พลังของสีโทนเข้มนี้จะช่วยสร้างเกราะป้องกันโชคไม่ให้ไหลออกไปที่อื่น และช่วยเสริมส่งให้คุณมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำกว่าใครเพื่อน ใครที่ใส่เสื้อสีเขียวมรกตหรือสีดำขลับไปลุ้นหวย จะมีเกณฑ์ได้รับโชคจากเลขใกล้ตัว หรือเลขที่มาจากการเดินทางไปทำงานในวันนั้นแบบส้มหล่นครับ
ทางด้านจิตวิทยา การใส่สีเขียวจะช่วยให้ชาววันพุธกลางวันมีความรู้สึกมั่นคงในใจมากขึ้นครับ เนื่องจากพื้นฐานคุณเป็นคนคิดเยอะ คิดเร็ว การใส่สีที่ถูกโฉลกจะช่วยจัดระเบียบความคิดเหล่านั้นให้กลายเป็นความนิ่ง เมื่อคุณนิ่ง พลังการดึงดูดทรัพย์จะทำงานได้ดีขึ้นเป็นสองเท่าครับ คุณจะสังเกตได้ว่าวันที่ใส่สีมงคล คุณจะไม่ถูกชักจูงโดยคนรอบข้างได้ง่าย และมักจะยึดมั่นในเลขที่ใช่สำหรับตัวเอง ซึ่งเลขตัวนั้นแหละครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณในบ่ายวันนั้น มีเรื่องเล่าจากคุณนก สาวธนาคารที่เกิดวันพุธกลางวัน เธอแชร์ประสบการณ์ว่า ปกติวันหวยออก เธอจะชอบใส่เสื้อเชิ้ตสีชมพูอ่อนๆ เพราะดูสุภาพแต่ไม่เคยมีโชคเลย จนกระทั่งงวดหนึ่ง เธอเปลี่ยนมาใส่สูทสีดำทับเสื้อสีเขียวเข้ม ผลคือเย็นวันนั้น เธอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ ห้า ถึง สาม ใบ เธอเล่าว่าความรู้สึกตอนหยิบสลากใบนั้น มันเหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างบอกให้เธอหยิบเลขนี้นะ ทั้งที่ปกติเธอจะลังเลอยู่นาน นี่คือพลังของสีเสื้อที่เข้าไปจูนคลื่นพลังงานให้ตรงกับโชคลาภครับ
สำหรับชาววันพุธกลางคืน หรือกลุ่มดาวราหู คุณคือผู้ที่มีดวงชะตาเกี่ยวพันกับลาภลอย และโชคจากทางไกลอยู่แล้ว ใจของคุณแจ่มใสพร้อมรับข่าวดี พลังงานบวกจากสีสว่างจะไปทำลายความหม่นหมองในดวงชะตาทำให้คุณกลายเป็นเป้าหมายของโชคลาภได้ง่ายขึ้น ในวินาทีที่เข็มนาฬิกาประกาศผลรางวัล ใจที่ผ่องใสในเสื้อสีขาว จะดึงดูดคลื่นความถี่ของชัยชนะให้เข้ามาปะทะที่ตัวคุณโดยตรง มีประสบการณ์จริงจากคุณชัย หนุ่มวิศวกรที่เกิดวันพุธกลางคืน เขาเล่าว่าปกติจะชอบใส่เสื้อสีเข้ม หรือสีส้มสดใสตามใจชอบ แต่งวดล่าสุดเขาเปลี่ยนมาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวนวลไปทำงาน ปรากฏว่าระหว่างพักเที่ยง มีคนแก่มาเดินขายลอตเตอรี่ให้เขาด้วยความสงสาร เขาเลยอุดหนุนมาสองใบ สรุปถูกเลขท้าย สาม ตัวหน้าแบบเต็มๆ เขาเชื่อว่าสีขาวช่วยให้เขามีรัศมีที่ดูน่าเอ็นดู จนโชคลาภเดินเข้ามาหาถึงที่แบบนี้ครับ
มาถึงชาววันพฤหัสบดี พี่ใหญ่ผู้ทรงความรู้ที่มีดาวครูคุ้มครองดวงชะตา แม้คุณจะมีพื้นดวงที่แข็งแกร่ง แต่ในวันแห่งโชคลาภสีที่คุณต้องสลัดทิ้งคือสีม่วงครับ เพราะสีม่วงคือสีแห่งความกดดันและการแบกภาระสำหรับคุณการใส่สีม่วงในวันหวยออก จะทำให้ดวงของคุณหนักอึ้งเกินไป โชคลาภจะเดินเข้าไม่ถึงตัว เพราะติดกำแพงความเครียดที่คุณสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว สีนี้จะทำให้คุณมัวแต่ไปวุ่นวายกับการแก้ปัญหาให้คนอื่น จนลืมดูแลโชคลาภของตัวเอง หรือมักจะมีเรื่องให้เสียทรัพย์ก่อนที่จะได้ทรัพย์ครับ สีที่จะเปลี่ยนคุณให้เป็นเศรษฐีในพริบตา คือสีส้มและสีทองครับ นี่คือสีมงคลประจำวันเกิดที่จะไปเสริมพลังอำนาจและวาสนาให้พุ่งขึ้นถึงขีดสุด สีส้มคือพลังแห่งปัญญาที่จะช่วยส่องทางให้คุณเห็นช่องทางรวย ส่วนสีทองคือสีแห่งขุมทรัพย์มหาศาล ใครที่สวมเสื้อสีส้มอิฐหรือสีทองอร่ามในวันลุ้นโชค จะมีพลังในการดึงดูดลาภลอยก้อนใหญ่ จากผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรัก เป็นงวดที่คุณจะมีโอกาสได้โชคแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ทางจิตวิทยา สีส้มจะช่วยให้ชาววันพฤหัสรู้สึกกระปรี้กระเปร่า และมีความ ของคุณไว้จนมิดครับ สีที่ใส่แล้วจะถูกหวยรางวัลใหญ่สำหรับวันเสาร์คือสีแดงหรือสีม่วงครับ โดยเฉพาะสีม่วงเข้มหรือแดงเลือดหมู เพราะเป็นสีที่เสริมตบะและอำนาจให้กับดาวเสาร์ เมื่อคุณใส่สีโทนเข้มและพลังนี้ ออร่าของคุณจะดูน่านับถือและมีพลังในการสั่งโชคลาภให้เข้ามาหาตัว ใครที่ใส่สีแดงหรือม่วงในวันเสาร์จะมีดวงเสี่ยงโชคที่โดดเด่นมาก มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่จากการลุ้นในนาทีสุดท้าย หรือเลขที่ได้มาจากการไปทำบุญในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณครับ จิตวิทยาของคนวันเสาร์เมื่อใส่สีแดงหรือม่วงจะช่วยเสริมความมั่นใจแบบนักปกครองครับทำให้คุณไม่กลัวที่จะเสี่ยง และมีจังหวะการตัดสินใจที่เด็ดขาด พลังของสีเสื้อจะช่วยให้คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงสุด ซึ่งเป็นสภาวะที่โชคลาภก้อนใหญ่ชอบวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังงานนิ่งและหนักแน่นแบบนี้ การลุ้นหวยบ่ายวันนั้นจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่แฝงไว้ด้วยความมั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน เรื่องเล่าจากเฮียสมเจ้าของร้านขายของชำที่เกิดวันเสาร์ เขาบอกว่าปกติใส่แต่เสื้อกล้ามสีขาวหรือเขียวอ่อน แต่งวดที่ผ่านมาใส่เสื้อสีแดงเข้มที่ลูกสาวซื้อให้ ผลคือถูกเลขท้ายสามตัวไปหลายหมื่นบาท เฮียแกเล่าด้วยความดีใจว่าวันนั้นรู้สึกเหมือนตัวเองดวงเฮงตลอดเวลา ตั้งแต่ขายของดีจนไปถึงหวยออก สรุปสีแดงพาเฮียรวยจริงๆในงวดนั้นครับ
ปิดท้ายด้วยชาววันอาทิตย์ผู้มีพลังแห่งแสงอาทิตย์ในตัว คุณคือคนที่มีดวงแห่งผู้นำและโชคลาภที่รวดเร็ว แต่สีที่เปรียบเสมือนน้ำมาดับไฟโชคของคุณ คือสีน้ำเงินและสีฟ้าครับ ในทางโหราศาสตร์ สีน้ำเงินคือกาลกินีของคนวันอาทิตย์ในมิติของการเสี่ยงดวง พลังน้ำมหาศาลจะเข้ามาดับความกระตือรือร้น และดับรัศมีแห่งความร่ำรวยของคุณไปจนหมดสิ้นการใส่สีฟ้าจะทำให้โชคลาภของคุณละลายหายไปกับน้ำ หรือถูกขัดจังหวะในวินาทีสำคัญจนชวดรางวัลใหญ่อย่างน่าเสียดายครับ สีที่จะทำให้คุณรวยจนฉุดไม่อยู่ คือสีม่วงหรือสีเขียวครับสำหรับชาววันอาทิตย์ สีม่วงคือสีแห่งสี หรือสีที่นำมาซึ่งทรัพย์สินมหาศาล ส่วนสีเขียวคือสีแห่งโชคลาภและการสนับสนุนพลังของสองสีนี้จะเข้าไปเสริมให้ไฟวันอาทิตย์ของคุณโชติช่วง และมีพลังดึงดูดทรัพย์เข้ากระเป๋า ใครที่ใส่เสื้อสีม่วงเปลือกมังคุด หรือสีเขียวใบไม้ในวันหวยออก จะมีดวงโดดเด่นกว่าใครเพื่อน มีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ หรือได้โชคแบบฟลุกๆจากเลขที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อครับ ทางด้านจิตวิทยา สีม่วงและเขียวจะช่วยลดความใจร้อนของชาววันอาทิตย์ลงได้ ทำให้คุณมีความละเอียดรอบคอบในการวิเคราะห์ตัวเลขมากขึ้นเมื่อคุณไม่ใจร้อนจนเกินไป พลังงานในตัวคุณจะสมดุล และพร้อมสำหรับการเป็นผู้รับโชคที่ดี คุณจะรู้สึกถึงความโปร่งสบายในใจ และความโปร่งนี่แหละครับ ที่เปิดทางให้เงินล้านไหลเข้าหาคุณแบบไม่มีอะไรกั้น ในบ่ายวันนั้น ความสำเร็จจะวิ่งเข้าชนคุณอย่างแน่นอน ประสบการณ์สุดท้ายจากคุณเอก หนุ่มออฟฟิศวันอาทิตย์ เล่าว่าปกติชอบใส่เชิ้ตสีฟ้าไปทำงาน แต่เปลี่ยนมาใส่เสื้อสีม่วงตามคำแนะนำของแฟนในวันหวยออก ปรากฏว่างวดนั้นเขาถูกรางวัลเลขหน้า สาม ตัวไป สอง ใบ จากการสุ่มหยิบลอตเตอรี่หน้าเซเว่น คุณเอกบอกว่ามันตลกมาก ตรงที่เลขนั้นเขาไม่เคยคิดจะซื้อเลย แต่พอใส่เสื้อสีม่วงแล้วรู้สึกเหมือนสีมันดลใจให้หยิบใบนั้นขึ้นมา จนกลายเป็นเศรษฐีในบ่ายวันนั้นครับ สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเริ่มเครียด เพราะเสื้อสีที่ผมห้าม ดันเป็นตัวเดียวกับที่คุณใส่อยู่ในตอนนี้ และสถานการณ์มันบังคับให้เปลี่ยนเสื้อไม่ทันจริง ๆ ไม่ต้องตกใจไปครับ พลังงานลบสามารถบรรเทาได้ด้วยกฎแห่งการเบี่ยงเบน วิธีที่ง่ายที่สุดคือการหาไอเทมสีที่เป็นมงคลมาพกติดตัวไว้ เพื่อเบรกกระแสขัดลาภครับ สวัสดีครับ